โอ้ยร้องกันใหญ่เลยลูก โอ้ย
ร้องหาแม่
ไหน
เอาอีกตัวล่ะ อืม
ลูกตามัน
เป็นไรคะลูกตาเป็นอะไร
ที่ดินมันเลอะแล้วมันแกะออกไม่ได้
ต้องไปยุ่งกับเขาเดี๋ยวธรรมชาติดูแลเขาเองเหรอมั้ง
โอ้โอ๊ย ไม่เป็นไรนะหนูไม่เป็นไรนะโอ้โอ้อยากออกอยากออก จะหาแม่หนูจะหาแม่ใช่ไหมอ่ะ หนูจะหาแม่หนูลงไปเดี๋ยวหนูก็เจอแม่เลย
ตัวไหนน้องสุดท้องเนี่ยตัวดำเหรอ
ไม่รู้ น่าจะ แยกไม่ออก แยกไม่ออก
อือหือ
อันนี้ตัวที่สามสุดท้องค่ะที่แล้วไม่น่าใช่
นะคะ อืม
น่าจะประมาณตัวเนี้ย
ฟักหมดหรือยังคะตกลงฟักหมดหรือยัง
ไม่รู้โอ้จุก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 นี่น่ารัก
โอ้ยน่ารักจุ๊บจุ๊บ
หนูชอบ หนูชอบตัวดำตัวดำมันแปลกดีเพราะว่าไม่เคยเห็นมั้ง
พ่อหรือแม่มันคะตัวดำอ่ะ
ตัวดำแข็งแรงดีมากโอ้ยเก่งมากเลยตัวดำแข็งแรง
อืม
ตัวดำปีกแข็งแรง
อืม
ปีกสวยไหมคะดูน่ารักมากเลยตรงปีกมันเนี่ยตรงนี้เห็นไหมมันเป็น
ค่ะค่ะ
อย่างเงี้ยไม่เหมือนของ
เป็นชั้นชั้นใช่ไหมอ๋อแบบนี้น่ารักเหรอคะ
ใช่ อ่ะลงไป กระโดดทับแม่มันบ้าง
อีกตัวอยู่ไหนอะคะ ร้องใหญ่เลย
แสบหู
<laughs> ไม่จับหน้าจับตาค่ะจับสัตว์มา
โอ้ยออก ไม่ได้ตัวนี้เร็ว
ซนน่ะโตแล้วโดดเก่ง มาแล้วมาแล้วอีกตัวมาแล้วเพิ่มเอามาแล้ว
อายายายาอาจุงจุงจุง
<coughs>
เอาไปห้าตัว
อาจุงจุงจุง
ไหนคะเอามาสิคะพี่ปื้มไปไหนอีกอะ
ไม่ให้มันทายกับหนูโอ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 อยากเอา
อ๋ออยากถ่ายพี่นารายอยากถ่ายรูปด้วยอ่ะมามา เออ น่ารักเหรอคะจับตะกร้าขึ้นก็ได้นะคะ อือหือเต็มตะกร้าเลยน้องๆ
โอ้
อืม มีชื่อไหมเนี่ยแล้วถ้าตั้งชื่อให้มันจะจำได้ไหมเนี่ยตัวไหนชื่อ
ไอสองตัวนี้จำไม่ได้แต่ว่าจำได้ง่าย สุดคือ
ตัวดำเหรอ
ว่าตรงนี้ตรงหัวแม่เห็นไหมเป็นลายขีดดู
จ้า
ตรงนี้ลายขีดเข้มกว่าตัวนี้แต่ตัวนี้สีจะอ่อน เนี่ยตัวนี้ตรงหัวสีขีดจะอ่อนแต่ตัวนี้สีขีดจะเข้มก็แยกได้ไอสองตัวนี้จะแยกออกไหมเนี่ยไม่น่าออกแต่ว่าแยกออกได้ตรงลูกตา
ค่ะ อ๋อ
เอาลงไปลูกไป
<coughs>
ลง จะนอนกันแล้วเหรอ
อืม
ถ้างั้นอยู่ในนี้สักพักก่อน ไอ้เย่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  ไอตัวนี้กินเก่งกล่องโอ้ยแข็งมากแม่จับ
ไม่เอาค่ะหนูจับเถอะค่ะ
แข็งปุ๊บโอ้โอ้โอ้อยากออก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 ไอ้นี่น่าจะน้องสุดท้อง
มันแข็งแรงเหรอ
ตัวนี้ โอ้ลองลอง